इमिनासकारेण पुर्थापि पोचयामि इमिनासकारेण खम्माङ् पोचयामि इमिनासकारेण सङ्खाङ्गपि पोचयामि นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิ ธรรมังสารนังขจามิสังฆสารนังขจามิทุติยัมปิพุทธังสารนังขจามิทุติยัมปิธรรมังสารนังขจามิทุติยัมปิสังฆสารนังขจามิตาติยัมปิพุทธังสารนังขจามิ तियम्बेखम् अङ् शरणम् खचामि तातेयम्बे सङ्खम् शरणम् खचामि इति पि सोपक्वा अरहंसम्ब सम्पुतो विच्छाचरणसम्पन्नो सुखतो लोकवितो अनुतरो पुरिशथम्ब सारथि Sathaatewa manosaang butho pakkawadis kato hakawatatha mo Saniti ko akali ko hehipansiko O bana ko pacaangwe dittapo winyo Suppatipano

अठा पुरुषकुखला सा एषखवतो सा सावकसङ्खो आहुनयो पाहुनयो थानयो अञ्जले करणीयो आहुत्तरम् पुण्यखेतम् लोगसाते

จิตสัพพาราเตงโกราปนาระวะกามาคามตาทยาคามาเตสุทันตเวทินาชิตตาวาโมเนนโตตานเตจสาภาวัตุเมชยามังคะลานินาราคิเรก warangati mata buatatanwa Kijakmasanya wasutarunnantang me tammpu awi ci wamundinatansa kau waktu mejaya วันติโยชนะทางกุลิมาละวันต่างเ เทมิสังคาตมาโนจิตวามุนินทวานเตชะสาภาวะตุเมชยามังคะลานิกานตวานักการธรรมุธานิวะคาเิเนยาเจนยญาโททวจนาชนะกายามาเชสันเตนะโสอมเวทินาจิตวามุนน เนมโตานเตชะสาขวัตุเมชยมังคลานิสัจจังวิหายมาติสัจกวาทเกตตงวาทาิโรอิปตมะนังณติอันทพัต่างปัญญาปเทปะชฉลิตวะเิตวาโมเนมโทตันเตชะสาขวัตุเมชะ

นะุสธาตหัทางปรามังเวโสนเถจโตเตเมติปกาพิธานังยานาคาเถนะเวเทนาเชตตวามุเดนโตตานเดชะสาภาวะตุแมชยมังคาลาเนเอตาปิโคตชยมัางคลาอาทกาถาโยวาจโน शरते मतान् देयितवान् ने कविविधानोपा भवान् मोकां सुखामधि कमय न रो มหาการุณิโกนาโทหิตายาสพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพปตสัมพิมุตตมงเอเตนะสัจวเชนะหตุเมชยัมังคลังชยานโตอพธิยาโมเลสังกยาน นางนาติวัตโนเอวังอาหางวิทยโหมิจยาสุจยาบางคะเลอปาราชิตาปันนางเกเสสปะทวิโกคะเลอภิเสเกสะพะโพธานังอาคาปาตอปโมตตตสุนามคาตังสุมังคะลังศ ปาปาตังสโหเิตังสุะโนะโโมโตอจะสุเยนทังประมมจาเรสปทาเกนังกายกรรมว่าจากกรรมปัตตางเินังปัตตานังมโนกรรมังปณิเทตปะทาคกนังปัตังกินังนิกาตวานาลา आन्ता थे ภวตุสาพมังคลังราคันตุสาพเทวตาสาพพทธานุภาเวนัสธาโสเทพวันตุแมภาวตุสาพมังคลางราคันตุสาพเทวตาสาพธรรมานุภาเวนัสธาโสเถ ภาวันตุเมภาวะตุตสาพพะมงังคลางรักขันตุสามพระเทวตาสามภะสังคานุภาเวนัสธาโสเถภาวันตุเมบดแผ่เมตตาให้ตนเองอหังสุขิโตโหโมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุขโขโหโมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อเวโรโหโมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรอพยาปัโชโหโมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอเนโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกใจสุขีอัตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขก,กายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดบดแผ่เมตตาให้สัรพสัตวสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราหนุกจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยอัพยปัช,ชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอเนคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขีอัตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดปดแส่วนกุศลอิทังเมมาตาปิตูนางโหตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมยาตินางโหตุสุขิตาโหนตุยาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมครุปัชชายาจริยานังโหตุสุขิตาโหตุครุปัชชายาจริยาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทางสัพเพเทวตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทางสัพเะเตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวงขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะเวรีนางโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพพะสัตตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทินอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะควาพุทธังภะควันตังอภิวาเทมิสวาคาโตภะคะวาตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปะิิปันโนภะคะวโตาสาวกสังโฆ 桑康那玛尼。